สอนวิธีทำสตรอเบอรี่นะคะ จากลวดกำมะหยี่แบบง่ายๆค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเราเป็นลวดกำมะหยี่นะคะ ใช้สีแดงสองเส้นสีเขียวหนึ่งเส้น เอาสีแดงสองเส้นมาตัดครึ่งแบบนี้ค่ะ เมื่อเราตัดได้เป็นครึ่งแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาพับครึ่งอีกครั้งหนึ่งวัดนะคะ ประมาณหนึ่งข้อนิ้วแบบนี้ หมุนนะคะ แล้วก็พับลงมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ม้วนแบบนี้นะคะ ตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกนะคะ แล้วก็ดัดนะคะ เราจะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสี่กลีบด้วยกันแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใช้กาวนะคะ ทาแล้วก็เอาทั้งหมดนะคะ มาประกอบกันแบบนี้ค่ะประกอบเสร็จเรียบร้อยค่ะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ วางไว้ก่อนนะคะ นำลวดกำมะหยี่สีเขียวนะคะ มาพันแบบนี้นะคะ ห้ารอบด้วยกันนะคะ จากนั้นม้วนหนึ่งครั้งค่ะ เอาส่วนที่ยาวนะคะ สอดเข้าไปด้านในแบบนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนสักสองรอบนะคะ หลังจากนั้นคลี่ออกมานะคะ นี่นะคะ คลี่ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พับแบบนี้ค่ะ แล้วก็บิดนะคะ จัดนะคะ ให้สวยงาม เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนปลายตรงยาวตรงนี้นะคะ เราก็จะตัดนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นใช้ไฟแช็กนะคะ หรือไฟเนี่ยลนตรงนี้นะคะ ให้เป็นก้านนะคะ นี่จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นติดกาวนะ และเอาสองอันมาประกอบกันแบบนี้ได้เลยค่ะนี่ค่ะ ก็จัดให้สวยงามนะ ด้านบนเราก็ดัดนิดนึงนะคะ จากนั้นตกแต่งนะคะ เราจะใช้เป็นลูกปัดนะคะ สีขาวแบบนี้ตกแต่งนะคะ แค่นี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สตรอเบอรี่ของเรานะคะ ก็ทำไม่ยากนะคะ เป็นไอเดียในการทำสตรอเบอรี่ค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ